สวัสดี FC แม่บางบนครับโอ้โหกัดลิ้นตัวเอง <laughs> สวัสดี FC แม่บางบนครับสวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้จมูกหายใจนะครับมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้อง โอ้โหกัดลิ้นตัวเอง <laughs> รีบหน่อย มาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกพามาหาตีมิ้มเช่นเคยพี่น้อง อยู่ในกอไผ่นะครับผมเจอแล้วหนึ่งรัง ผมเพิ่งหนีลูกมานะครับ มาเจอหนึ่งรังกอไผ่นี้ไม่เคยได้ครับเพราะว่าเป็น กอไผ่ที่โดนไฟไหม้พี่น้องแบบนี้ นะครับ โดนก็เผาทิ้งนะครับแต่ว่ามันยังไม่ตายส่วนตอนที่ผมปักเบ็ดก็คือเหลือแค่ไม่กี่ต้นเนี่ยพี่น้อง นี่เขาแตกยอดมาใหม่นะครับเดินหาตั้งนานวนหา ไม่คิดจะมีมั้งเหรอปรากฏว่ามีนะครับผมแต่อยู่โคตรลึกเลยพี่น้อง แล้วดูดิ ดูอุปสรรคครับมันอยู่ลึกมาก โอ้โหคาดว่าน่าใช้เวลานานเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผมใช้เวลากี่นาทีในการ จัดการมิ้มรังนี้นะครับ ผมตีไว้ว่าประมาณ ชั่วโมงหนึ่งปะ น่าจะได้อยู่แต่ไอ้ข้างหลังผม นี่ ผมเคยตีรังหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปเนี่ย4 ชั่วโมงพี่น้อง รังเดียว โคตรยากพี่น้อง4 ชั่วโมง คือปีที่แล้วความชำนาญมันยังไม่ค่อยมีนะแล้วก็ ความช่ำชองนะครับแต่ปีนี้คือผมเก่งขึ้นเยอะ ไม่อยากคุยคือเก่งขึ้นเยอะอ่ะ กอไผ่ไหนก็ได้กอไผ่น้ำอ่ะ ถ้าจะเอาอ่ะเอาได้หมดนะครับ ขอให้เป็นไม้ไผ่ที่ไม่มีกิ่งก็พอ <laughs> เห็นปีนตาเหลือกแล้วคลิปตุยแต่ระบบก็ โอดไปหนึ่งรังรังเบลอเลยพี่น้องน้ำโคตรใหญ่แต่ ไปไม่ถึงนะครับหมดแรงซะก่อนมันไม่มีกิ่งครับแต่แบบนี้คือสู้ตายพี่น้องแต่ต้องระวังหน่อย กิ่งก้านมันเยอะมันอาจจะแทงมือแทงอะไรเราได้ถุงมือผมก็ไม่ได้มาอ่ะผม ไม่คิดว่าจะมาตีกอไผ่ไงผมไม่ได้เตรียมมานะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับผมไปขอเวลาสักครู่ครับผม โอเคทุกคน หลังจากตัดต้นธูปเหลือแค่นี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เอาธูปเต็มมาอีก3 ดอก กลัวไม่พอครับ นี่น้อง กว่าจะผ่ามันได้ครับ โอเคพี่น้องนี่ กว่าจะผ่ามันได้ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป น่าจะประมาณนั้นนะขั้นต่ำครึ่งชั่วโมงครับ เริ่มจับเวลา แต่ว่าธูปนี้คือ ใกล้หมดแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวให้ดูรังครับผม นี่ครับพี่น้อง รังมันใหญ่นะพูดถึงรังมันใหญ่แต่ว่ามันทำ มางี้ปุ๊บแล้วมันก็ขดไปงี้ครับ ทำมางี้ปุ๊บแล้วก็ขดไปงี้ครับ เนี่ย มันยื่นออกมายาวไม่ได้เพราะว่า มันติดกอไผ่นะติดกิ่งไผ่ก็งงว่าทำไมไม่ทำออกมายื่นมาทำข้างนอกนะโอ้ยเนาะ งงก็ มิ้มเลย แล้วทำจำกอด้วยนะ โอเคพี่น้อง โอเคพี่น้องน่าจะตอนตัดน่าเสียหายเยอะครับเพราะว่า มันทำคนละกิ่งนะครับหัวน้ำหวานทำคนละกิ่ง ไม่เป็นไรขอเดี๋ยวมาว่ากันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับสักครู่นะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ ฝ่าไปถึงรังแล้วนะครับผม เหลือตัดอีกประมาณ 30% นะครับ ตัดในส่วนของ กิ่งก้านสาขาออกนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันจะมีหัวน้ำ2หัวนะครับหัวมาฝั่งนี้นะครับ ชี้มาฝั่งนี้ครับแล้วก็ ยิงตรงมาแบบนี้นะครับผม นะครับรังใหญ่มากนะพี่น้อง โคตรใหญ่อะแต่ว่าด้วยพื้นที่มันทำให้เป็นแบบนี้ครับ หัวน้ำก็เลยโดนแบ่ง ทำให้หัวน้ำไม่ใหญ่ครับ โอเคน้อง เดี๋ยวทางนี้ถ้าออกมาได้ก็ ต้องกินนะครับ <laughs> เอาไปกินเอาไปแบ่งเขา โอเคพี่น้องไป รังแรกมาแล้วครับพี่น้อง หัวน้ำหวานแตกครับช่วยไม่ได้พี่น้อง มันยากจริงๆครับ โอ้โหสวยครับ เดี๋ยวจะวางไว้ก่อน เดี๋ยวตัดรังที่2ออกมาครับ หัวน้ำดีมากพี่น้อง รังที่2หัวน้ำดีมากครับโอ้โหหยดติ๊งๆพี่น้องเอ้ย เอามาได้แต่หัวครับรังเอามาไม่ได้ครับ เพราะว่ารังติดกับกิ่งไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่น้อง โอเคเดี๋ยว ผมเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงพี่น้อง นี่รังเขาครับ เกาะอยู่นี่ดูมันเกาะตั้งติดคอนใหญ่เลยนะพี่น้อง มีไหมครับทำรังเกาะติดคอนใหญ่ โอ้โหรังใหญ่มากรังนี้ถ้าเกิดร้างไปแล้วไปทำที่อื่นนี่คือแบบ การันตีว่าไซโลแน่นอนครับ เนาะเพราะยังไงผมเชื่อว่าเขาฟักต่อแล้วไม่ก็ทำรังต่อครับ โอเคพี่น้อง ไปข้างนอกดีกว่าครับ โอเคพี่น้อง ถุง เตรียมแพ็คครับ หัวน้ำหวานหยดติ๋งๆเลยพี่น้องเอ้ย เคาะให้มิ้มออกครับ นี่พี่น้อง ตัดใส่ถุง ตัดใส่ถุง โอ้โหกว่าจะได้มาพี่น้องเอ้ย ดูครับ ทั้งหนามเกลียว ทั้งมิ้มต่อย โอเค เดี๋ยวรังเดี๋ยวไปคืนเขาครับรังแก่แล้ว ไม้ไผ่ที่เป็นแบบเนี้ยตัดยากเลยนะพี่น้อง ไม้ไผ่ตายครับ มันตัดยาก มันไม่เหมือนกิ่งสดนะครับ ถ้าตัดให้อย่าตัดตรงนะพี่น้อง ตัดตรงนี่คือเข้ายากมาก ให้ตัดเฉียง นี่ครับ ตัดเฉียงเฉียง วิธีตัดไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ตายครับ หรือว่าไม้ไผ่ใหญ่ ไม้ไผ่ไอ้สดเนี่ย ให้ตัดเฉียงเนี่ยพี่น้องจะเข้าง่ายครับ สักครู่ โอ้ย น้ำหวานก็ไหลติ๊งๆ เรียบร้อยครับ นี่ครับ รอยตัดเฉียง ชึบเดียวขาดครับ โอเค นี่หัวน้ำพี่น้อง 2 in 1 2รังในหนึ่งเดียว โอเค ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม ใช้เวลาไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ 5 โมงแล้วพี่น้อง มาตั้งแต่ 3 โมงเกือบ 4 โมงครับ 5 โมงแล้ว <laughs> ชั่วโมงหนึ่งพอดีครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ โอเค ไป สนอมครับผม เดี๋ยวอยู่ ใช้ได้อยู่ครับ